ดีค่ะทุกคนมาอยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ มาแล้วมาทานข้าวด้วยกันช่วงนี้จะชวนทานข้าวบ่อยเพราะว่า มีของเด็ดของดีมาให้เพื่อนๆชม นี่ใครเคยทานบ้างไหมคะ ใครเคยทานบ้างสารภาพมาก็จะเป็นน้ำพริกไก่นะคะใส่มะม่วงเปรี้ยวนะคะอร่อยเด็ด แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ตะไคร้นะคะอันนี้บุหงาซื้อจากน้าปูนะคะร้านประจำเพราะว่าถ้าแกขายเมื่อไหร่บุหงาก็จะซื้อเดี๋ยวบุหงาจะให้ดูนะบุหงาซื้อมา2ถุงนะคะทุกคน นี่ ถุงเบลอเบลอนี้10 บาทนะคะทุกคนไม่แพงนะคะ10 บาท กินได้เป็นมื้อบางทีเหลือด้วยซ้ำนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญบุหงาจะกินกับแตง อ่อนๆหวานเอาเจาะเอาเจาะนี่เลยนะจ๊ะทุกคนกัดกรอบๆนะคะกินกับแตงอ่อนเข้ากัน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นี่ แตงโมนะคะกินคู่กับข้าวช่วงนี้เคยบอกทุกคนแล้วว่าจะพยายามลดความอ้วนนะคะก็กินอันนี้คู่ไปเลยเย็นๆหวานๆนะจ๊ะทุกคนโอเคเรามาทานกันเลยมาก็มีไข่ต้มด้วยนะจ๊ะ โอเคกินกันเลยค่ะมาค่ะทุกคน ไข่ต้ม นี่ใครเคยทานนะคะอร่อยนะ นี่บางทีก็ใส่ตะไคร้บางทีก็ไม่ใส่นะ กินกับแป้ง จะมีอันนี้ด้วยค่ะทุกคนใครเคยกินบ้าง ขี้เกียม <laughs> กิ้งก่า <laughs> อันตำปนขี้เกียมตำปนกิ้งก่าก็ใส่อันนี้เช่นกันนะใส่ มะม่วงเนาะอร่อยเนาะทุกคน มองเห็นไหมเอ่ยนะโอเคสวยมาก กินอยู่แบบง่ายๆนี่ก็กัดไปเลยไม่ต้องหั่นไม่ต้องอะไรมากมายนะคะทุกคนกินเลย อร่อย ตอนเด็กๆนะคะมีกิ้งก่าก็จะตำใส่เช่นกันอร่อยเหมือนกัน ตำคล้ายๆกันนี่แหละค่ะทุกคน ขาดไม่ได้กินเลยนะ แตงโม หวาน10 บาท 10 บาทกิน3คน แตงโม พ่อแม่ลูก <laughs> เพื่อนๆทานข้าวยังคะ มาทานกับบุหงาแล้ว กินอยู่แบบง่ายๆนะคะที่บุหงาพาชมก็คือบุหงาก็กินแบบนี้จริงๆแต่ถามว่ามีมื้อกินอร่อยไหมก็มีโอกาสพิเศษโอกาสวันเกิดโอกาสที่ว่าเรามีตังค์หน่อยอะไรอย่างนี้ อีกอย่างเราก็พอเพียงประหยัดนะคะ ก็ ที่กินก็เป็นน้ำพริกผักกินแตงโมกินไข่ต้ม นะคะก็มีกินหมูกินอะไรทั่วไปนั่นแหละเนาะบางทีเนาะ ก็ไม่ถึงกับ ไม่กินเลยนะคะเดี๋ยวโอกาสพิเศษมาเหมาะเลยจะพาไป ดูร้านที่ ร้านโปรดนะคะเดี๋ยวรอโอกาสพิเศษก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปนะจ๊ะ เรากินพอแค่อิ่มนะคะ กินมันเยอะก็อ้วนเยอะนะคะทุกคนเพราะตอนนี้รู้สึกว่าน้ำหนักเยอะขึ้น บุหงานั่งทำงานใช่ไหมคะเพื่อนๆนั่งเย็บผ้าเนี่ยไม่ได้ออกไปไหน ก็มีออกไปบ้างนะคะเวลาไปถ่ายคลิป หรือไม่จะไปนาบ้างแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ไปสักเท่าไหร่นะช่วงนี้นะคะพอดีงานเย็บก็มีเยอะเนาะ ทำงานเย็บควบคู่กับ YouTube นะคะทุกคน อร่อยนะคะน้ำพริกไก่นะคะไก่ต้องเป็นไก่รุ่นเนาะ ถึงจะอร่อยเนาะ เป็นไก่บ้านที่เลี้ยงธรรมชาติยิ่งอร่อยนะคะทุกคน เนาะ จะอร่อยมาก <laughs> กี่นาทีแล้วด่วน <laughs> บุหงาชวนเพื่อนกินทุกวันเลยเนาะกินข้าวนะคะเพราะว่า บุหงากินอะไรอยากให้ดูนะคะว่าโอเค กินอะไรบ้างนะเนี่ยแตงนะคะอันนี้คือชาวบ้านก็ปลูกเองอยู่ข้าง ทั้งหมดเนี่ย5 บาทอันนี้กินไปแล้ว 3-4 ลูกนะคะ5 บาท5 บาท อย่างเช่นแตงโมนะคะเพื่อนๆ อันนี้ลูกขนาดกลางนะคะทุกคนแบ่งกัน3 คน10 บาทอย่างเงี้ยค่ะมันถูกแล้วก็น้ำพริก เนี่ยค่ะ ถุงละ10 บาทแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่า อยู่แบบพอเพียงแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเราทำกินเองก็จะแพงกว่านี้อีกบางอย่างเราก็ยอมที่จะซื้อถูกไหมคะถือว่าอุดหนุนกันด้วยเนาะ ไม่แพงนะคะ คนที่เขาทำขายก็อาศัยว่าทำทีละมากๆแล้วก็ขาย เราเองก็อาศัยว่าไม่แพงเราซื้อกินได้นะคะแล้วเป็นอาหารบ้านๆนะคะ หากินยากเหมือนกันนะคะเพื่อนๆไม่ค่อยมีใครทำนะ เว้นแต่ว่าโอกาสพิเศษเราจะทำกินกันเองแบบว่าเจอกันสมัยพ่อแม่ อะไรแบบเนี้ยตอนบุหงาเด็กได้กินนะมี กิ้งก่าเคยกินนะคะใครเคยกินสารภาพมาเลย โอเค วางไว้กินแตงโมคู่บางท่านกินไม่เป็นเนาะต้องกินหลังข้าว กินหลังข้าวสุดท้ายแต่บุหงาก็กินคู่ไปเลยนะคะอร่อยกลืนข้าวง่ายด้วยค่ะทุกคน บางทีมันฝืดคออะไรเงี้ยเราก็กินนี่คู่ไปเลยแทนที่เราจะจิบน้ำนะคะ กัดแตงคู่ไปนะคะ โอเคค่ะ6 นาทีแล้วโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆบุหงาจะพากินอะไรนะคะจะมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสได้ทำอะไรก็จะทำให้ดูเนาะแต่วันนี้บุหงาก็ซื้อเพราะว่า10 บาทไม่แพงทำกินเองจะลงทุนเยอะกว่านั้นแล้วช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาทำเองเนาะ แต่วันนี้ขอบคุณมากๆที่คอยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย